สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อนโซโล่เพลงคนตัวดำของวง Labanoon นะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ F sharp minor ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับสำหรับท่อนโซโล่คนตัวดำวรรคแรกนะครับ เริ่มที่สายสามช่องสิบเอ็ดนะครับ ดีดสองที แล้วก็สายสองนะครับช่องเก้า เก้า สิบ สิบสองนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยช่องเก้าเราจะดีดเบิ้ลนะครับสองที ลงขึ้นนะครับ แล้วก็สิบ สิบสอง ก็เป็น อ่าแล้วก็ สายหนึ่งช่องเก้า สิบ ลงที่สายสองช่องสิบสอง สองที เควรรคแรกครับ อ่านะครับถ้าเล่นเร็วๆก็จะเป็น โอเคนะครับวรรคต่อไป วรรคต่อไปเราจะเล่นที่สายหนึ่งช่องเก้าดีดสองที ช่องสิบ ช่องเก้า นะครับ อ่าแล้วก็มาที่สายสองช่องสิบสอง ดีดหนึ่งทีสไลด์ไปช่องสิบสี่นะครับ แล้วก็ลงที่สายสองช่องสิบห้า สองที อ่ารวมครับ อ่านะครับรวมกับวรรคแรกก็จะเป็น อ่าวรรคต่อไปนะครับ วรรคต่อไปจะเล่นสายหนึ่งช่องสิบสองดีดสองที สายหนึ่งช่องสิบสี่ สายหนึ่งช่องสิบสอง สายหนึ่งช่องสิบ นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะดีดที่สายหนึ่งช่องเก้านะครับดีดหนึ่งทีแล้วก็ hammer on pull off ไปช่องสิบนะครับสองรอบ อ่าสองรอบแล้วก็มาดีดอีกทีที่สายหนึ่งช่องเก้า โอเคนะครับวรรคตรงนี้ก็จะเป็น ต่อมานะครับเมื่อกี้ถึงโน้ตที่สายหนึ่งช่องเก้านะครับที่ทิ้งไว้ อ่าแล้วก็ไล่กลับขึ้นมานะครับเป็น สายสองช่องสิบสอง สิบเก้า แล้วก็สายสามช่องสิบเอ็ดครับ ตรงนี้เราจะเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว นะครับตรงนี้จะเล่นเหมือนรอบแรกเลยนะครับพอเราเริ่มมาที่สายสามช่องสิบเอ็ดนะครับ อ่าแล้วก็เล่นไปเหมือนรอบแรกเลย อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็กลับมาเล่น Hammer on Pull Off สายหนึ่งช่องเก้าช่องสิบเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราจะค้างยาวกว่านั้นครับ อ่าแล้วก็จะมีการใช้การดีดเบิ้ลช่วยนะครับเผื่อว่าแบบ sustain หายอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้เสียงมันดังๆยาวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้เราก็วรรคตามทำนองเพลงเลยนะครับอยู่สองตำแหน่งนี้นะครับสายหนึ่งช่องเก้าช่องสิบ อ่าพอเราได้จังหวะนะครับเราจะส่งไปโน้ตสูง เราจะมาดีดที่สายหนึ่งช่องเก้านะครับ ดีดสายหนึ่งช่องเก้าสไลด์ยาวมาที่สายหนึ่งช่องสิบหกแล้วก็ดีดอีกทีครับ ต่อมา ต่อมาแล้วก็ดีดที่สายหนึ่งช่องสิบหกที่เราทิ้งโน้ตไว้นะครับดีดแล้วก็สไลด์ยาวมาที่สายหนึ่งช่องยี่สิบเอ็ดแล้วก็ดีดอีกหนึ่งทีครับ วรรคจบก็จะเป็น อ่าเป็นประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งหมดช้าๆนะครับ รอจังหวะเข้าสไลด์นะครับ อ่ายังไงลองฝึกซ้อมดูครับท่อน Solo เพลงคนตัวดำของวง Labanoon ครับสวัสดีครับ